เย็นนี้มาเล่นกับน้องเหมียวกับก้อนเงิน น้องก้อนเงิน สวัสดีลูก สวัสดีเร็ว ไปไหนมานี่เร็ว เอาสวัสดี เอามาเร็ว สวัสดีเร็ว สวัสดีเร็ว เรียกสยามมาสิ ก้อนเงิน เรียกสยามมาสิลูกเอ้ย ลูกๆ มาเล่นกันเร็ว ขนุนครับ ขนุนลูกพ่อมาเล่นแล้วลูก ขนุนครับ เจ้าก๋อย เจ้าก๋อยก็มาอยู่ด้วยนะครับ หมาข้างบ้านนะครับ มันเคยได้กินมันก็มากินนะครับ น้องเหมียวไม่ออกมาเลย ก้อนเงินออกมาดกเด็กดกเด็กตัวเดียว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยามเย็นวันนี้ท้องฟ้า ขอบฟ้าสีเหลืองนะครับ สวยงามมากครับ ธรรมชาติบ้านนอก เป็นเด็กบ้านนอกคอกนา แม่รวยเดินออกมาแล้วครับ แม่รวยเดินออกมาแล้วครับ เลยมาหาก้อนเงินแล้ว ทรัพย์ทวีก็มาแล้ว ทรัพย์ทวีมาหอมมีก้อนเงินแล้ว ก้อนเงินจะเล่นยังไงเนี่ย เล่นกับใครเนี่ย น้องพารวยช็อกโกแลต น้องพารวยช็อกโกแลต สีช็อกโกแลต ตัวใหญ่เลย อ้วนๆ น้ำหนัก 6 กิโลกว่า น้องก้อนเงินมาเร็ว ก้อนเงินมาเร็ว มาเล่นลูกเร็ว สวีนอนอยู่ไหนโน่น สวีนอนอยู่โน่น ใครขึ้นไปอยู่บ้านใหม่โน่น ตัวหนึ่งนั่นนะ ใครนะ ทรัพย์ทวีเดินไปไหนครับ มานี่พ่อ เร็ว มาหาพ่อเร็ว ธรรมชาติยามเย็น ตะวันตกดอย สวยมากนะครับ ทรัพย์ทวีทำอะไรลูก มากินลำไยหรือ ลำไยตากแห้งนะครับ ลำไยตากแห้ง ตากแห้งไว้กิน เก็บไว้กินนานนะครับ ถ้ามันแห้งๆ แล้วก็คล้ายกับลำไยอบนะครับ เก็บกินไว้นาน ลำไยปีนี้ไม่ได้ขายเลยครับ ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีกับก้อนเงินนะครับ พาทุกท่านมาชมทางหลังบ้านนะครับ ทางบ้านก็มีต้นกล้วย ปลูกต้นกล้วย ปลูกมะม่วง ต้นมะม่วงไว้กินนะครับ มีต้นข่า มีตะไคร้ มีฝักชะอมหลังบ้าน ฟักทอง ตรงนี้ก็มีบ่อปลานะครับ บ่อปลาเลี้ยงไว้กินนะครับ ปลาเยอะแยะเลย หลังบ้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ พาทุกท่านมาชมนะครับ มีต้นไม้สารพัดครับ ต้นขนุนก็มี มะยงชิดก็มี มะละกอก็มี ฟักทองก็มีนะครับ ของกินเยอะแยะเลย เกือบจะไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ก้อนเงินวิ่งไปหาใคร ก้อนเงินวิ่งไปหาใคร พารวย น้องพารวย ช็อกโกแลตนะครับ เล่นด้วยกันดีๆ นะลูกเด้อ ก้อนเงินอยากเล่นด้วย ก้อนเงินก็อยากเล่นด้วย น้องพารวยก็กล้าๆ กลัวๆ อยู่ด้วยกันนานเขาเลยคุ้นกันนะครับ <laughs> ก้อนเงินเอาเลย ก้อนเงินเอาเลย ก้อนเงินแหย่เลย ก้อนเงินกระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนานเลยนะครับ วิ่ง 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 ก้อนเงินวิ่งไปวิ่งมาแล้ว ก้อนเงินเล่นแล้ว โรย พารวยไม่เล่นกับเขาแล้วครับ แล้ว ก้อนเงินนั้นดิ้นแล้ว ก้อนเงินเล่นแล้ว เล่นอะไรไม่รู้ เอ้ย ก้อนเงินจับอะไรมาน่ะ จุ๋มจิ๋ม จุ๋มจิ๋มกับยูริไปไหน แอบอยู่บ้านใหม่แล้ว จุ๋มจิ๋มกับยูริแอบไปอยู่ข้างในบ้านใหม่แล้ว บ้านใหม่กำลังทำยังไม่เสร็จนะครับ เหลืออีก 80% จะเสร็จแล้วครับ ใครเดินมาลุกดุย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 โอ้ ตามพ่อมาแล้วลูก ตามพ่อมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ก็เงินได้อะไรลูกล่ะ ก็เงินกินอะไร กินอะไรลูก ดีกินหรือเปล่า นี่เจ้าก๋อย เจ้าก๋อยมานอนรอกินข้าวนะครับ สยาม สยามไปไหนครับ สยามไปไหน ดูดูดูไปไหน กินน้ำ